หมู่ที่สิบตำบลจอหออำเภอเมือง นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เป็นธิดาของคุณพ่อเปรตคุณแม่แจ้ลอยสนั่น มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมดสี่คนดังนี้ หนึ่ง นายรบ ลอยสนั่นเสียชีวิตแล้ว สอง นางบุญช่วยศอกกำปังผู้วายชน สาม นายเลิศลอยสนั่นเสียชีวิตแล้ว สี่ นางกุม ลอยสนั่นยังมีชีวิตอยู่ ด้านการศึกษา คุณแม่บุญช่วยศอกกำปัง ได้เข้าเรียนจนจบหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดบ้านพลู ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้ที่เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ กตัญญูต่อบิดามารดา แต่ไม่สามารถได้เรียนต่อ เนื่องจาก ต้อง ออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ในขณะนั้น ชีวิตการครองเรือน คุณแม่บุญช่วยศอกกำปัง สกุลเดิมลอยสนั่น สมรสกับคุณพ่อโตศอกกำปัง มีบุตรธิดาทั้งหมดหกคนดังนี้ หนึ่ง นายต่อยศอกกำปัง ประกอบอาชีพค้าขาย สอง นางสมจิตนิมิตหมื่นวัย ประกอบอาชีพรับจ้าง สาม นายสนธยาศอกกำปังเสียชีวิตแล้ว สี่ นายประอินศอกกำปังเสียชีวิตแล้ว ห้า นายสุริยันศอกกำปัง ประกอบอาชีพรับจ้าง หก นางสาวภัคพัฒน์ พรทัตนนท์ธุรกิจร้านนวดแผนไทย คุณแม่บุญช่วยศอกกำปัง เป็นภรรยาที่ดีของสามี เป็นมารดาที่ดีของลูกๆ ดูแลอบรมสั่งสอนลูกๆ ให้เป็นคนดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูล และมีอาชีพหน้าที่การงานมั่นคงทุกคน คุณแม่บุญช่วยศอกกำปัง มีความขยันขันแข็งตามสมถะเป็นพุทธมามกะที่ดี สนใจใฝ่ธรรม ชอบทำบุญตักบาตรเป็นประจำ และมีอุปนิสัยส่วนตัว ชอบช่วยเหลือผู้อื่น อุปถัมภ์เลี้ยงดูลูกหลาน ทุกคนเสมอมา